กินชาบูกันค่ะ ชาบูชิ สายผ่าน ลูกค้าน้อย ชาบูอร่อยอร่อย มากินชาบูเนื่องในวันเกิดและก็ฉลองครบหนึ่งร้อย subscribe ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้มาตามสัญญาที่ให้กับตัวเองครบหนึ่งร้อย subscribe จะมากิน หมูกระทะแต่หมูกระทะไม่เปิดมากินชาบูแทนอร่อยเหมือนกันจ้ะแซ่บๆแซ่บๆนำกันจ้า